สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาอ่านหนังสือเสียงนิยามและทางเลือกมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำกันต่อนะคะ ค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ ถนนเชื่อมโยงในไร่นา Access Roadway ความหมาย ถนนเชื่อมโยงในไร่นาเป็นถนนเชื่อมระหว่างคูรับน้ำขอบเขา หรือทางเดินเท้า บนขั้นบันไดดินกับถนนซอยหรือถนนสายหลัก บนพื้นที่เพาะปลูกที่มีความสูงชัน วัตถุประสงค์ เพื่อเชื่อมคูรับน้ำขอบเขาหรือทางเดินเท้ากับระบบถนนภายในแปลงเพาะปลูกนะคะ เข้าด้วยกันให้ติดต่อเชื่อมโยงกันได้ตลอดค่ะ 2. เพื่อเป็นทางสัญจรของเครื่องจักรกลที่ใช้ปฏิบัติงานในการ ที่ใช้ปฏิบัติงานในแปลงเพาะปลูกนะคะ ให้เข้าสู่แปลงปลูกพืชได้ตลอดทั่วทั้งแปลงค่ะ 3. เพื่อทำให้ระบบถนนในแปลงเพาะปลูกในพื้นที่ลาดชันมีประสิทธิภาพสูงติดต่อกันได้หมดค่ะ หลักเกณฑ์การนำไปใช้ในพื้นที่คูรับน้ำขอบเขานะคะ หรือทางเดินเท้าที่ไม่มีทางเชื่อมโยงติดต่อกับถนนซอยหรือถนนสายหลักในพื้นที่เพาะปลูกบนพื้นที่ลาดชันให้เชื่อมต่อกันได้หมดเพื่อสะดวกในการดำเนินงานในแปลงค่ะ อันนี้จะเป็นภาพถนนเชื่อมโยงในไร่นานะคะ ทางลำเลียงในไร่นา Farm Road ความหมายทางลำเลียงในไร่นาหมายถึงทางลำเลียงที่สร้างโดยการทำคันดินให้มีขนาดใหญ่ขึ้นสำหรับใช้เป็นทางลำเลียงผลิตผลการเกษตรสู่ตลาดนะคะ วัตถุประสงค์ 1 เพื่อความสะดวกในการขนส่งผลิตผลจากพื้นที่เกษตรสู่ตลาด 2. เพื่อเป็นถนนให้เครื่องจักรกลเข้าทำงานในพื้นที่เพาะปลูก หลักเกณฑ์การนำไปใช้ในพื้นที่ทำการเกษตรที่มีความลาดเท 2-12% ค่ะ การไถพรวนดินล่าง Subsoiling ความหมาย การไถพรวนดินล่างเป็นการทำให้ดินชั้นล่างแตกแยกโดยไม่ยกดินชั้นล่างขึ้นมาบนผิวหน้าดินนะคะ โดยการใช้เครื่องจักรกลไถพรวนดินชั้นล่าง ปกติจะลึกไม่น้อยกว่า 35 เซนติเมตร หรือในบางท้องที่อาจลึกถึง 60 เซนติเมตรค่ะ ทั้งนี้ให้มีระยะห่างระหว่างแนวขุดเจาะตั้งแต่ 60 เซนติเมตรถึง 1.5 เมตรนะคะ ตามวัตถุประสงค์และระดับความลาดเทของพื้นที่ วัตถุประสงค์ 1 เพื่อต้องการเพิ่มอัตราการซาบซึมน้ำและการเก็บกักน้ำไว้ในดินให้ได้มากที่สุด 2. ช่วยทำลายชั้นอัดแน่นบริเวณดินชั้นล่าง หลักเกณฑ์การนำไปใช้ใช้ในพื้นที่ที่มีปัญหาดินชั้นล่างถูกอัดแน่น การซึมซาบน้ำช้า และดินตื้น นี่ก็จะเป็นภาพสิ่งก่อสร้างชะลอความเร็วของน้ำในทางระบายน้ำนะคะ ส่วนนี้จะเป็นภาพถนนเชื่อมโยงในไร่นาค่ะ นี่จะเป็นภาพทางลำเลียงในไร่นาค่ะ ภาพไถพรวนดินล่างค่ะ ต่อไปค่ะ การปลูกพืชโดยไม่ไถพรวน No tillage ความหมาย การปลูกพืชแบบไม่ไถพรวน เป็นการปลูกพืชโดยไม่มีการไถพรวนดิน วัตถุประสงค์ 1. ช่วยให้ปริมาณธาตุอาหารและอินทรีย์วัตถุยังคงอยู่ในดินไม่ถูกชะล้าง 2. เพื่อสงวนรักษาความชื้นของดิน และควบคุมอุณหภูมิบริเวณผิวดิน ในตอนกลางวันไม่ให้ร้อนจนเกินไป 3. ช่วยรักษาโครงสร้างทางกายภาพของดินเช่น ความหนาแน่นของดินไม่ให้เกิดความแน่นทึบจากการใช้เครื่องจักรกลการเกษตรค่ะ หลักเกณฑ์การนำไปใช้นะคะ 1. ไม่เหมาะสำหรับดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำและดินควรมีการระบายน้ำดี 2. ไม่เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชที่มีหัวใต้ดินนะคะ 2. ควรใช้หรือมีวัสดุคลุมดินจึงจะได้ผลค่ะ 4. ช่วงการปลูกพืชดินควรมีความชื้นพอดีไม่เปียกแฉะจนเกินไปค่ะ ต่อไปค่ะ การไถพรวนน้อยครั้ง Minimum Tillage ความหมายการไถพรวนน้อยครั้งเป็นการไถพรวนดินที่มีจำนวนครั้งของการไถน้อยที่สุดในการเตรียมดินสำหรับการปลูกพืช วัตถุประสงค์ 1. เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน และการอัดแน่นเป็นแผ่นแข็งของผิวดิน 2. เพื่อประหยัดพลังงานและแรงงานในการเตรียมดินปลูกพืช หลักเกณฑ์การนำไปใช้ 1. เหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่มีดินร่วน ดินร่วนปนทรายและมีการระบายน้ำดี 2. ไม่เหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่มีดินเนื้อละเอียดเช่น ดินร่วนปนดินเหนียว ดินทรายแป้ง และดินเหนียว ซึ่งมีการระบายน้ำไม่ดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ มาตรการวิธีพืชนะคะ Vegetative Measures มาตรการวิธีพืชนะคะ Vegetative Measures การปลูกพืชคลุมดิน Cover Cropping ความหมาย การปลูกพืชคลุมดินเป็นการปลูกหญ้าหรือพืชตระกูลถั่วคลุมดิน ซึ่งเมื่อปลูกแล้วจะปกคลุมผิวหน้าดิน ช่วยควบคุมการชะล้างพังทลายของดิน และปรับปรุงบำรุงดิน วัตถุประสงค์ 1. ป้องกันเม็ดฝนมิให้กระทบผิวดินโดยตรง และลดการชะล้างผิวหน้าดิน 2. เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน และปรับปรุงคุณสมบัติทางกายภาพของดิน 3. ควบคุมวัชพืช 4. ช่วยปรับสภาพแวดล้อมบริเวณปลูกพืชให้เหมาะสมนะคะ หลักเกณฑ์การนำไปใช้ 1. เหมาะสมอย่างยิ่งในการปลูกคลุมดินในสวนไม้ผล 2. เหมาะสมสำหรับปลูกบนพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงเกิน 20% และเป็นดินเลว ใช้ปลูกพืชเศรษฐกิจไม่คุ้มค่าก็ควรปลูกหญ้าและปลูกพืชตระกูลถั่วคลุมดินค่ะ ต่อไปค่ะ การคลุมดิน mulching ความหมายการคลุมดินเป็นการใช้วัสดุต่างๆ คลุมดินเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ เช่น เศษซากพืช ฟางข้าว หรือวัสดุอื่นๆ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อลดปริมาณน้ำไหลบ่าและลดการสูญเสียดิน 2. เพื่อควบคุมวัชพืชและลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดวัชพืช 3. เพื่อควบคุมอุณหภูมิดิน 4. เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน 5. เพื่อลดการระเหยน้ำจากผิวดิน ทำให้ดินสามารถเก็บความชื้นไว้ในดินได้ยาวนานขึ้น หลักเกณฑ์การนำไปใช้ ใช้ได้ทุกกรณีนะคะ แล้วแต่วัตถุประสงค์การนำไปใช้ เช่น ใช้เป็นวัสดุคลุมดินกับพืชผักไม้ผลและพืชไร่เป็นต้น หมายเหตุ วิธีการคลุมดินอาจใช้วัสดุอื่นๆ เช่น พลาสติก กระดาษ และอื่นๆ ค่ะ ต่อไปค่ะ การปลูกพืชปุ๋ยสด Green Manure Cropping ความหมายการปลูกพืชปุ๋ยสด เป็นการปลูกพืชตระกูลถั่วเพื่อไถกลบคลุกเคล้ากับดิน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติทางกายภาพ ทางเคมีและชีวภาพของดินค่ะ 2. เพื่อเพิ่มปริมาณธาตุอาหารในดิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งธาตุไนโตรเจน เมื่อปลูกพืชตระกูลถั่วเป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ 3. เพื่อลดการชะล้างพังทลายของดิน หลักเกณฑ์การนำไปใช้ ใช้เพื่อการปรับปรุงบำรุงดิน เช่น ใช้ร่วมกับการปลูกพืชหมุนเวียนและการปลูกพืชแซมค่ะ ต่อไปค่ะการปลูกพืชสลับเป็นแถบ strip cropping นะคะ ความหมายค่ะ การปลูกพืชสลับเป็นแถบเป็นการปลูกพืชที่มีระยะปลูกชิดและห่างเป็นแถบ สลับกันขวางความลาดเทของพื้นที่ตามแนวระดับ หรือไม่เป็นไปตามแนวระดับก็ได้ วัตถุประสงค์ 1 เพื่อลดปริมาณการเคลื่อนย้ายหน้าดิน และลดอัตราการไหลบ่าของน้ำฝนนะคะ ผ่านพื้นที่เพาะปลูกตามแนวความลาดเท 2 เพื่อปรับปรุงบำรุงดิน 3 เพื่อลดความเสียหายของพืชที่ปลูก 4 ลดการระบาดของโรคและแมลง หลักเกณฑ์การนำไปใช้ 1. ใช้ในพื้นที่ที่มีความลาดเทไม่เกิน 15% 2. ชนิดของพืชที่ปลูกควรเป็นพืชที่มีระยะปลูกชิด เช่น ถั่วลิสง ถั่วเหลือง สลับกับแถบข้าวไร่ ข้าวโพด และข้าวฟ่างค่ะ ต่อไปค่ะ การปลูกพืชสลับเป็นแถบแบ่งออกเป็น 4 แบบคือ 1. การปลูกพืชสลับเป็นแถบไปตามแนวระดับ Contour Strip Cropping ความหมายการปลูกพืชสลับเป็นแถบไปตามแนวระดับ เป็นการปลูกพืชโดยวางแถบของพืชให้ขวางทิศทางของความลาดเทไปตามแนวระดับ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้แถบพืชช่วยสกัดกั้นตะกอนดินที่ไหลลงมาจากแถบพืชส่วนบน และลดปริมาณและอัตราการไหลบ่าของน้ำบนผิวดินให้น้อยลง หลักเกณฑ์การนำไปใช้ 1. พืชที่ปลูกเป็นแถบสลับกันควรทำการปลูกในลักษณะพืชหมุนเวียน 2. มีลักษณะขออภัยค่ะมีประสิทธิภาพสูง เมื่อพื้นที่ที่มีความลาดเทสม่ำเสมอค่ะ นี่ก็จะเป็นการปลูกพืชสลับเป็นแถบไปตามแนวระดับนะคะ เป็นแถบปลูกพืชไปตามแนวระดับค่ะ ต่อไปค่ะ การปลูกพืชสลับเป็นแถบตามท้องไร่ Field Strip Cropping ความหมาย การปลูกพืชสลับเป็นแถบตามท้องไร่ เป็นการปลูกพืชสลับเป็นแถบที่มีลักษณะความกว้างของแถบเท่ากัน และสม่ำเสมอไม่เป็นไปตามแนวระดับ โดยวางแถบของพืชให้ตั้งฉากกับความลาดเทของพื้นที่ วัตถุประสงค์ 1 เพื่อต้องการปลูกพืชเป็นแถบบนพื้นที่ที่มีความลาดเทไม่สม่ำเสมอ 2. เพื่อให้แถบพืชช่วยสกัดกั้นตะกอนดินที่ไหลลงจากแถบพืชส่วนบนและลดปริมาณ และอัตราการไหลบ่าของน้ำบนผิวดินให้น้อยลง อัตราการนำไปใช้ขออภัยค่ะหลักเกณฑ์การนำไปใช้นะคะ 1. ใช้ร่วมกับการปลูกพืชสลับเป็นแถบขวางทางลม จะช่วยป้องกันนะคะ การชะล้างค่ะ การชะล้างพังทลายของดินดีกว่าการปลูกพืชสลับเป็นแถบตามท้องไร่เพียงอย่างเดียว 2. เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีความลาดเทไม่สม่ำเสมอมากๆ จนไม่สามารถทำแนวระดับได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพการปลูกพืชสลับเป็นแถบตามท้องไร่นะคะ 3. การปลูกพืชสลับเป็นแถบขวางทางลม Wheel Strip Cropping ความหมาย การปลูกพืชสลับเป็นแถบขวางทางลม เป็นการปลูกพืชเป็นแถบที่มีความกว้างของแถบสม่ำเสมอและเท่ากัน โดยการวางแนวของแถบปลูกพืชให้ขวางทิศทางลม วัตถุประสงค์ 1 เพื่อลดความเสียหายของพืชที่ปลูกในพื้นที่ที่มีกระแสลมแรง และเกิดขึ้นเป็นประจำนะคะ หลักเกณฑ์การนำไปใช้ 1 ความกว้างของแถบปลูกพืชที่ใช้ป้องกันลม ไม่ควรน้อยกว่า 30 เมตร 2 พืชที่ปลูกในแถบระหว่างแถบป้องกันลมควรเป็นพวกธัญพืชหรือพืชไร่อื่นๆ 3 เหมาะ สำหรับบนพื้นที่ราบหรือเกือบราบนะคะ และมีปัญหากระแสลมพัดแรงและบ่อยครั้งเป็นประจำค่ะ 4. การปลูกพืชตามแนวแก้แถบนะคะ Buffer Strip Cropping ความหมาย การปลูกพืชตามแนวแก้แถบเป็นการปลูกพืชเพื่อแก้แนวของแถบที่ปลูกพืชหลักให้มีความกว้างของแถบสม่ำเสมอและเท่ากัน วัตถุประสงค์ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการชะงักการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินบริเวณที่มีความลาดเทมากๆ หลักเกณฑ์การนำไปใช้ 1 เพื่อให้เกิดความสะดวกในการใช้เครื่องมือทุ่นแรงต่างๆในไร่นา เช่น การไถพรวน การเก็บเกี่ยว 2. การปลูกพืชแก้แถบ ควรใช้หญ้าหรือพืชตระกูลถั่วคลุมดินที่มีอายุค้างปี และใช้เป็นอาหารสัตว์ไปด้วยได้ด้วยนะคะ 3. แถบที่แก้ไขแล้วควรใช้ระบบการปลูกพืชหมุนเวียนจึงจะช่วยให้เกิดประสิทธิภาพสูงในการอนุรักษ์ดินและน้ำค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพนะคะ เป็นแนวแก้แถบแล้วก็แถบปลูกพืชที่สม่ำเสมอนะคะ การปลูกพืชหมุนเวียน Crop Rotation นะคะ ความหมาย การปลูกพืชหมุนเวียนเป็นการปลูกพืช 2 ชนิดหรือมากกว่า หมุนเวียนกันลงบนพื้นที่เดียวกัน โดยจัดชนิดของพืชและเวลาปลูกให้เหมาะสมนะคะ วัตถุประสงค์เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ และการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ 2. เพื่อให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ และมีความสามารถในการให้ผลผลิตพืชสูงเป็นระยะเวลานานนะคะ 3. ช่วยให้เกิดการหมุนเวียนการใช้ธาตุอาหารของพืช 4. การปลูกพืชหมุนเวียนจะมีอัตราการเสี่ยงน้อยกว่าการปลูกพืชชนิดเดียว 5. เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรโดยตรง เพราะว่าการปลูกพืชหมุนเวียนมีการปลูกพืชมากกว่า 1 ชนิด 6. สามารถควบคุมและลดการระบาดของโรคแมลงและวัชพืช 7. เพื่อให้มีงานทำตลอดปีค่ะ หลักเกณฑ์การนำไปใช้ 1. ใช้พืชที่มีระบบรากลึกสลับกับพืชที่มีระบบรากตื้น 2. ใช้พืชเศรษฐกิจหมุนเวียนกับพืชตระกูลถั่วหรือพืชตระกูลหญ้านะคะ นี่ก็จะเป็นภาพการปลูกพืชคลุมดินค่ะ ส่วนนี้จะเป็นภาพการคลุมดิน ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพการปลูกพืชปุ๋ยสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปอเทืองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นการปลูกพืชหมุนเวียนค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ การปลูกพืชแซม intercropping ความหมายการปลูกพืชแซมเป็นการปลูกพืชตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปบนพื้นที่ในเวลาเดียวกัน โดยทำการปลูกพืชที่ 2 แซมลงในระหว่างแถวของพืชแรกหรือพืชหลักนะคะ วัตถุประสงค์ 1 เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ โดยการเพิ่มประชากรพืชที่ปกคลุมดิน ช่วยลดการระเหยจากผิวระเหยน้ำนะคะจากผิวดิน 2 ลดการเสี่ยงนะคะต่อความเสียหายของพืชที่จะเกิดขึ้น 3 เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตต่อพื้นที่ให้สูงขึ้น 4 ทำให้โรคแมลงและวัชพืชน้อยลงค่ะ หลักเกณฑ์การนำไปใช้ 1. พืชแซมควรมีอายุสั้นกว่าพืชหลัก 2. พืชแซมควรเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ 3. ระบบรากของพืชหลักและพืชแซมควรมีระดับที่แตกต่างกัน 4. ในปัจจุบันระบบการปลูกพืชแซมควรเลือกพืชที่สามารถทำรายได้ดี 5. พืชแซมไม่ควรเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นต้นกำเนิดของโรคค่ะ ต่อไปค่ะ การปลูกพืชเหลื่อมฤดู Relay Cropping ความหมายนะคะ การปลูกพืชเหลื่อมฤดูเป็นการปลูกพืชต่อเนื่องคาบเกี่ยวกัน โดยการปลูกพืชที่ 2 ระหว่างแถวของพืชแรก ในขณะที่พืชแรกให้ผลผลิตแต่ยังไม่แก่เต็มที่ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำ 2. เพิ่มรายได้ต่อพื้นที่มากขึ้น 3. พืชแรกจะเป็นพืชที่เป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับพืชที่ 2 เช่น ช่วยเป็นร่มเงา เป็นค้างหรือเป็นวัสดุคลุมดินค่ะ 4. สามารถใช้พื้นที่ เวลา ความชื้น และปุ๋ยเคมีที่ตกค้างในดินให้เป็นประโยชน์กับพืชที่จะปลูกตามมา หลักเกณฑ์การนำไปใช้นะคะ 1. พืชที่ 2 ที่จะปลูกตามมาควรเป็นพืชตระกูลถั่วอายุสั้น และทนร่มเงา 2. พืชแรกและพืชที่ 2 ควรเป็นพืชต่างตระกูลเพื่อขจัดปัญหาโรคและแมลงสะสม 3. ใช้ได้ทุกสภาพพื้นที่ค่ะ ต่อไปค่ะ การปลูกพืชระหว่างแถบไม้พุ่มบำรุงดิน Alley cropping ความหมาย การปลูกพืชระหว่างแถบไม้พุ่มบำรุงดิน เป็นการปลูกพืชระหว่างแถบไม้พุ่มบำรุงดิน ซึ่งปลูกตามแนวระดับ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อลดการชะล้างพังทลายของดิน 2. เพื่อปรับปรุงโครงสร้างและความอุดมสมบูรณ์ของดิน 3. เพื่อให้สามารถผลิตพืชผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ 4. เพื่อเป็นการสร้างมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำที่ลงทุนต่ำแต่มีประสิทธิภาพสูง หลักเกณฑ์การนำไปใช้นะคะ สามารถนำไปใช้ในพื้นที่ที่มีความลาดเทต่ำถึงความลาดชันสูงนะคะ ร่วมกับมาตรการอนุรักษ์อื่นๆได้ค่ะ ต่อไปค่ะ คันซากพืช Culture Trash Line ความหมายนะคะ คันซากพืชเป็นการนำซากพืชที่เกิดจากการบุกเบิกพื้นที่หรือที่ เหลือหลังการเก็บเกี่ยว แล้วมาวางสุมให้สูงประมาณ 50 เซนติเมตรนะคะ เป็นคันตามแนวระดับไว้เป็นระยะระยะนะคะ ห่างกันประมาณ 20-40 เมตร หรือตามแนวคันดินค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1 เพื่อช่วยลดความเร็วของน้ำไหลบ่าและดักตะกอนดิน 2 เพื่อใช้เศษหิน ขออภัยค่ะ เพื่อใช้เศษเหลือของพืชให้เกิดประโยชน์ในการปรับปรุงบำรุงดินค่ะ หลักเกณฑ์การนำไปใช้ค่ะ ควรดำเนินการในขณะที่บุกเบิกพื้นที่ใหม่นะคะ และไม่มีต้นทุนหรือเวลาเพียงพอในการทำคันดินแบบอื่น ซึ่งในอนาคตสามารถเปลี่ยนคันซากพืชให้เป็นแนวคันดินได้นะคะ นี่ก็จะเป็นภาพ คันซากพืชนะคะ นี่จะเป็นภาพจริงของการปลูกพืชแซมค่ะ การปลูกพืชเหลื่อมฤดูค่ะ แล้วก็การปลูกพืชระหว่างแถบไม้พุ่มบำรุงดินค่ะ คันซากพืชค่ะ ต่อไปค่ะ แถบหญ้าเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ Grass Barrier for Soil and Water Conservation นะคะ ขออภัยค่ะ Conservation ค่ะ ความหมาย แถบหญ้าเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ เป็นการปลูกพืชเป็นแถบตามแนวระดับนะคะ บนพื้นที่ลาดชันระหว่างคูรับน้ำขอบเขาโดยพื้นที่ระหว่างแถบหญ้าใช้ปลูกพืชเศรษฐกิจ วัตถุประสงค์นะคะ 1 เพื่อลดการสูญเสียดินบนพื้นที่ลาดชัน 2. ทำให้เกิดการปรับตัวเป็นขั้นบันไดตามธรรมชาติ 3 ช่วยลดความยาวของความลาดชันและเป็นการ สะดวกสำหรับใช้เป็นทางเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูกรวมทั้งการใช้เครื่องมือในการปฏิบัติงานค่ะ หลักเกณฑ์การนำไปใช้ค่ะ 1. ใช้แทนคันดิน 2. พื้นที่ควรมีความลาดเทสม่ำเสมอ 3. ควรใช้ร่วมกับมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำอื่นที่เหมาะสมค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยายนะคะ ต่อไปค่ะ การปลูกหญ้าเพื่อรักษาคูรับน้ำขอบเขา Grass planting on hillside ditches นะคะ ความหมายการปลูกหญ้าเพื่อรักษาคูรับน้ำขอบเขาและขั้นบันไดดิน หรือเชิงลาดด้านนอกของขั้นบันได เป็นการปลูกหญ้าเฉพาะอย่าง บนเชิงลาดด้านนอกและเชิงลาดด้านในบนคูรับน้ำขอบเขา วัตถุประสงค์ 1 เพื่อป้องกันไม่ให้คูรับน้ำขอบเขาถูกกัดเซาะ เป็นการลดงบประมาณในการซ่อมแซมและการบำรุงรักษา 2 เพื่อลดค่าแรงงานในการกำจัดวัชพืช 3 เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินบนเชิงลาดด้านนอก และในพื้นที่ที่อยู่ด้านบนของคูรับน้ำ รวมทั้งการลดความลาดเทของพื้นที่ทีละน้อย โดยหญ้าจะช่วยดักตะกอนดินที่ไหลมากับน้ำนะคะ หญ้าที่ใช้ในการปลูกก็จะเป็นการใช้หญ้าเบอร์มิวดานะคะ หญ้าบาเฮีย รวมทั้งหญ้ารูซี่ค่ะ เหมาะสมอย่างยิ่งในการปลูกในคูรับน้ำและบนเชิงลาดด้านนอกค่ะ ซึ่งจะช่วยป้องกันการชะล้างพังทลายได้ดี อย่างไรก็ตาม หญ้าพื้นเมืองพันเลื้อยก็ใช้ได้ดีเช่นกันค่ะ 2 หญ้าเจ้าชู้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ดีในการปลูกบนเชิงลาดด้านนอก เชิงลาดด้านในและบนสันคูรับน้ำขอบเขาค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยายนะคะ ต่อไปค่ะ การปลูกหญ้าเพื่อบำรุงรักษาเชิงลาดด้านนอกของชั้นขั้นบันไดนะคะ ของขั้นบันไดดินค่ะ Grass Raiser ความหมาย การปลูกหญ้าเพื่อบำรุงรักษาเชิงลาดด้านนอกของขั้นบันไดดิน เป็นการปลูกหญ้าที่เหมาะสมกับเชิงลาดด้านนอกของขั้นบันไดดินค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของดินบนเชิงลาดด้านนอก และช่วยทำให้ขั้นบันไดดินแข็งแรงมั่นคง หลักเกณฑ์การนำไปใช้นะคะ 1. ต้องปลูกหญ้าบนที่ลาดเอียงของขั้นบันไดดินทุกกรณีเว้นแต่ได้ใช้หินเรียงแทนแล้ว หญ้าที่ปลูกควรใช้หญ้าเบอร์มิวดานะคะ หญ้าบาเฮีย หญ้ารูซี่ค่ะ ต่อไปค่ะไม้บังลม windbreak ความหมาย ไม้บังลมเป็นแถบต้นไม้หรือหญ้าสูงที่ปลูกเป็นระยะระยะโดยมีระยะห่างของแถบที่เหมาะสม เพื่อป้องกันการสูญเสียดิน สูญเสียน้ำ และผลเสียหายที่จะเกิดแก่พืชอันเนื่องมาจากแรงลมนะคะ วัตถุประสงค์ 1 เพื่อการควบคุมการสูญเสียดินเนื่องจากแรงลม 2 เพื่อลดความเสียหายของพืช อาทิเช่น การฉีกหักของกิ่งไม้และการร่วงหล่นของผลจากแรงลม 3 เพื่อลดอัตราการระเหยของน้ำจากผิวดิน ผิวน้ำของอ่างเก็บน้ำ และจากการคายน้ำของพืช 4 เพื่อลดความเสียหายอันเนื่องมาจากละอองเกลือในพื้นที่ใกล้ทะเลนะคะ 5 เพื่อเสริมแถบหญ้าในบริเวณที่มีลมแรงให้เจริญเติบโตดีขึ้นค่ะ หลักเกณฑ์การนำไปใช้ 1 บริเวณพื้นที่ที่มีลมแรงทั้งในพื้นที่ราบและพื้นที่สูงที่มีโอกาสเกิดการเสียหายจากแรงลมเช่น พื้นที่ที่โล่งติดต่อกันเป็นบริเวณกว้างหรืออยู่ในแนวลม 2 พื้นที่ที่ต้องการสงวนความชื้นไว้นะคะ เช่นพื้นที่ที่มีแหล่งเก็บน้ำขนาดเล็ก 3 พื้นที่ใกล้ชายทะเล 4 พื้นที่ใช้เป็นไม้บังลมควรมีระบบรากลึก กิ่งเหนียวแน่น เช่น กระถินณรงค์ กระถินยักษ์ สน ไม้ไผ่ และมะขามค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยายนะคะ ระยะห่างของแถบหลักควรเท่ากันนะคะ 10 หรือ 12 เท่าความสูงของไม้บังลม เมื่อโตเต็มที่นะคะ จะเป็นการแสดงไม้บังลมบนพื้นที่ราบนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพไม้บังลมบนพื้นที่ลาดชันนะคะ แสดงถึงแถวไม้บังลมทิศทางลมนะคะ แล้วก็พื้นที่ปลูกพืชค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณในการรับฟังรับชมหนังสือเสียงของเรานะคะ นิยามและทางเลือกมาตรการอนุรักษ์ดินและน้ำก็ได้จบลงแล้วนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณแหล่งที่มาด้วยนะคะ ตามที่ขึ้นด้านหน้าจอด้วยค่ะ กองอนุรักษ์ดินและน้ำกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ค่ะยังไงก็ ขอขอบคุณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ ค่ะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ อยากให้ติดตามกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ให้เป็นกำลังใจให้แอดมินมี การกดไลค์กดแชร์เนี่ยก็ทำให้แอดมิน ได้ลงความรู้ดีๆให้ทุกคนได้ฟังกันเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ